อ้าว ไม่ใช่ เราใส่น้อยกว่าแน่เลย อันนี้คืออะไรพ่อ
หืม
ไอ้น่ะ
ย้อนกลับไปดูไงอ่าฮะ
อ๋อ เมื่อกี้หนูอ๋อแปลว่าหนูตอบอันนี้ผิดอ๋ออันนี้คือถูก อ๋อลืมไปมันเป็นเลขสามปะโถ หนูว่ามันเป็นเลขหนึ่ง
ตอบว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือว่าเท่ากับ
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ในหนูไอตัวแรกหนูเห็นเป็นเลขอะไรแล้วพ่อแล้วว่าหนูเขียนเห็นเป็นเลขอะไรแล้วว่าเห็นเป็นเลขหนึ่ง
นั่นแหละก็คือหนูไม่รอบคอบไงเวลาทำข้อสอบอ่ะหนูต้องรอบคอบจะย้อนกลับมาแบบนี้ไม่ได้ ในข้อสอบอ่ะหนูก่อนที่หนูจะส่งกระดาษคำตอบอ่ะลูกหนูต้องรอบคอบลูก
อือฮึอือฮึ
ไปส่งไปแล้วจะขอครูเขากลับมาแก้ไขก็ไม่ได้ อ้าวเร็วทำเลยลูก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหารสามสิบเก้า มากกว่าหรือเท่ากับหรือน้อยกว่าสี่สิบสี่ เอาทำเร็วๆสิลูก
กี่ข้อนะพ่อ
สิบห้าข้อมั้ง
ห้าข้อ ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าหก หกสามสามเก้าสองสองหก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  เก้าห้าศูนย์ศูนย์ที่สิบ สิบ
เอ้ยเก่งมากเก่งมากเย่เย่